อืม โอ้ กำลัง ตีลังคาให้ โอ้ จ้าหนิงนี่หว่า เฮ็ดหยังน่ะเนาะจ้า เฮ็ดหยัง หึ
เดี๋ยวเนี่ยเอ็ดนี่แหละนี่
เฮ็ดหยัง
นี่นี่จะส่งเล็กให้
ส่งเหล็ก
ละเออสร้างนี่
แล้วส่งให้เขาทายยิ่งเหล็กอยู่ทำไมน่ะ
ไอ้จะส่งอยู่เดี๋ยวนี้กำลังหาอย่างนี้
เปล่ายก
นี่นี่ อ่านเพิ่นเอาบ่เอาอันนี้
เขาทาเล็กอยู่เห็นไหมเขาทาเล็กอยู่นะ
อ่านเพิ่นว่า
จ้างไหมมันคุ้มเขาแรงไหมจ้า มันคุ้มเขาแรง
ยกผิด
เบิ้งนี่ไผนี่
ยกผิดเพิ่นว่ายกผิด
จ้า เบิ้ง
ครับ
ไผ
หัวหน้าผู้รับเหมาครับ
เขาเขาเรียกว่าหยัง
หัวหน้า เป็น โฟร์แมนครับ
บ่ไหมลูก
โฟร์แมน
บ่ดังๆอ่าบอกเลยโฟร์แมน
โฟร์แมน เออ
ต้องเชื่อฟังโฟร์แมนเด้อ
ครับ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 
เฮ็ดหยังเฮ็ด อย่าให้ว่างงาน เฮ็ดตัวอย่างเลย
เอ็ด เอ็ดครับเฮ็ด
เวลาเพิ่นเมื่อยให้ขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปซอยเพิ่น
ปีนนี่นะ
แม่นอย่าเฝ้ามานี่
ง่าย
แต่มานี่เฮ็ดแต่อันแล้วบ่
เอ็ดหลายอันแล้ว
อะไรอันแล้ว
เอ็ดหลายอันแล้วจุดที่แล้วเลยนี่
สีแล้วแล้ว
เออ
เขาเฮ็ดสีแล้วรู้จักของเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดน้ำเพิ่นนี่ละ
ตั้งแต่โฟร์แมนมานี่
บ่ได้หยุดเลยเฮ็ดตลอดเลยครับเฮ็ดตลอด
เฮ็ดตลอด โอ้เขาทาอยู่จ้าก็ได้ รับจ้าแล้วต้องคือได้
อืม
เฮ็ดยังอีกบ่ดิหนหัวอยู่เนี่ยหึ
หานี่นี่ซอยเพิ่นนี่แหละ
พี่ซอย
ซอย โอ้ยเบิกเงินโฟร์แมน สักน้อยก่อนนะวันมื้อนี้วะมีเงิน เอานะครับ
เมื่อไหร่
จะเบิกเงินครับ
เบิกเงิน
เบิกเงิน
เฮ็ดงานทั้งคำสิเบิกเงิน
บ่มีธุระเลยจะเบิกเงินสองร้อยนะ
สิไปใส่
มีธุระ
มีธุระอยู่ใส่
เมียบ่สบายเจ็บท้อง
เมียบ่สบาย
เออ
เดี๋ยวบ่สบายยังไม่สามมันสิคำแล้วบ่กระเทินบ่เฮ็ดให้มาแล้ว เบิกจักบาท
ฟ้าวฟ้าวสองร้อย
สองร้อย บ่ตัวนะ
บ่ตัวบ่ตัว
เบิกจักบาทก็
สองร้อย
สองร้อย สองร้อยบ่
เออ
จะไปธุระนะ
เสียธุระ สองร้อย
สอง ร้อย
อันนี้มันร้อยเศร้าตัวนี่
เอาก็สองเลขสองไงบ่น่ะ
เออ
อันนี้เลขร้อย
เออ
เป็นเท่าไหร่
ร้อยเศร้า
เลขสอง
เออ
กับร้อยไปไหน
ร้อยเศร้า
สองร้อย
ไม่สองร้อยดิโอ้ยสองร้อยพี่บ้าบ่นี่
เออ เอา อันนี้ เลขสอง อันนี้ใบหยัง ใบหยัง
ร้อย
ใบใบร้อย
เออ
อันนี้เลขหยัง
สอง
สองร้อยไป
สองร้อยนี่
เมื่อ
โอ้ยเบิกสองร้อยก็บ่ได้
หักค่าแรง
หากะแรง
เอาทำนี่พ่อ
ดิ
ไปเมื่อ
เมื่อวะ
เออเอาทำนั่นล่ะ
ครับ
แม่ตาหนิงนี่ เฮ็ดงานแท้แต่พ่อมือ เบิกเงินเหรอ เฮ้ยบ่เกรงใจ หัวหน้าโฟร์แมนเลยวะ อุตส่าห์ได้ตำแหน่งใหม่ โฟร์แมนต้อม